ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับอ่ามื้อนี้มี แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี แบบสภาพงามๆมาฝากกันนะครับ ผมลูกค้าเพิ่นส่งสิจองหรือบ่จองผมบ่รู้นะครับ นะมื้อเช้าผมให้ดาว ห้าพัน <laughs> ลูกค้าบ่จองนะครับ โปรมันก็ลดแล้วบาดนี้นะครับ ครับแต่ว่าก็ดาวดาวยังยังดาวหมื่นหนึ่งก็ได้อยู่นะครับ ผม ดาวหนึ่งหมื่นบาทได้เด้อนะครับ ถ้าโปรมันเพิ่มขึ้นเดี๋ยวผมจะลดให้อีกดอกนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะลดให้อีกถ้าโปรมันเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่ามื้อนี้ขาย สี่สิบ คันไปประมาณ เจ็ด คันนะครับ เฉพาะ สี่สิบ แรงนะ เจ็ด คัน ห้าสิบ แรงอีก บ่รู้ว่า สี่ ห้า คันประมาณนี้ แต่ละมื้อขายจังซี่แหละครับผมบางคนก็ว่าโปรขึ้นรถไวแท้ว่าซั่นมันบ่ลดไวจั่งใดเนาะจองมื้อหนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าคันนะครับ แต่ละรุ่นนะครับ นี่ครับผม แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี ครับ รถปี สองห้าหกหก สภาพงามครับ งามสมบูรณ์ครับนะครับ เต็มแบบสีงามยางเต็มเบิดทุกอย่างนะครับ รถปี สองห้าหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงครับ เต็มทุกอย่างครับ ใบมีด ข้านใบมีดข้างล่างสีสันสวยสลัก แน่นดีนะครับ ผมทุกอย่างเดิมเบิดครับบ่มีแกะบ่มีซ่อมนะครับ สีก็งามทั้งนอกทั้งในสีเทาสีส้มนะครับ งามเบิดเลยนะครับ ผม อ่าเบาะกับบ่ขาดหลังคากับบ่แตกนะครับ ทุกอย่างเหลือครบ ชุด control บ่หักบ่งอนะครับ อ่ายางหลังเต็มๆสวยๆครับ แล้วก็เออข้างหลังสิไปเบิ่งจั่งใดเนาะพี่น้อง ย่างไปได้บ่นี่ ของเครื่องมือเหลือครบนะครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้นะครับ ไปเบิ่งข้างหลังครับ <coughs> ข้างหลังครับผม นี่ ข้างหลังสวยๆเลยนะครับ เดิมๆสวยๆนะ จุกวิดีโอยังเหลือคือเก่าอยู่นะครับใช้งานแบบ เพิ่นเพิ่นดูแลดีครับนะครับ ผมแทบบ่มีฮอดคราบน้ำเลยครับแห้งบ่มีคราบหยังเลยครับคันนี้ แห้งเบิดบ่มีซ่อมบ่มีหักบ่มีงอบ่มีตำหนินะครับ หากคันนี้ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ราคาเงินสด หนึ่งแสน เอ้ย สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทครับ รับรถได้เลย ราคานี้ปรับสภาพให้นะครับ ตรวจเช็คให้เปลี่ยนถ่ายให้ อ่าเอาไปส่งฮอดบ้านเลยนะครับ ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทครับ ผ่อนได้หกปีครับ รายปีมีงวดย่อยหกปีครับงวดย่อยเดือนละ สองพันสิบเอ็ด เดือนครับ เดือนที่สองจ่ายงวดปี แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับงวดปี งวดย่อย สองพัน นะครับผ่อนผ่อนรายเดือนก็ได้นะครับ สอบถามได้เลย สอบถามคำว่าตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม นะครับ แอดไลน์ก็ได้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับ ผ่อนได้ทุกจังหวัดนะครับ สอบถามได้เลย ผ่อนได้ทุกจังหวัดนะครับ รถอยู่อำเภอบ้านดุงครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่งได้เบิดแหละครับ อยู่จังหวัดใดก็ส่งคือเก่านะครับ ทางร้านส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ สภาพดีครับสมบูรณ์ ดาวต่ำที่สภาพที่งามที่สุดแล้วก็ดาวต่ำที่สุดแนะนำคันนี้ครับมีคันเดียวครับนะครับคันอื่นก็คือสิได้ดาวหลายครับสองสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ ห้าหมื่นก็มีนะครับ อ่าแต่ว่าคันนี้จะ เงินดาวต่ำที่สุดนะครับผมแล้วก็ราคาบ่แรงพอนะครับ หากผู้ใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับผม อ่ารอรับสายนะครับปรึกษาได้เลย นะครับปรึกษาได้เลยครับผมว่าเฮ็ดหยังจังใดนะครับอยากมีงวดใจบ่อยากมีงวดย่อยจังใดก็สอบถามเข้ามาได้เลยผ่อนรูปแบบอื่นๆได้บ่ก็สอบถามได้เลยนะครับเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อสวัสดีครับ